เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ SMC กับผม Kanunz เช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กันกับ trick การเล่น Pulsar เบื้องต้นนะครับ ก็ Pulsar เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ถือว่าค่อนข้างซุ่มเล่น <laughs> ถือว่าฝึกเล่นมาได้สักระยะแล้วผมเริ่มที่จะเล่นมันเป็นแล้วเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่น Pulsar เบื้องต้นนะครับซึ่งผมก็บอกก่อนนะว่าผมก็ยังไม่แนะนำตัวนี้นะสำหรับมือใหม่นะครับคือมันเป็นตัวหนึ่งที่ต้องการการจัดเรียงการกดปุ่มให้ดีนะครับการ step การกดปุ่มให้ถูกจังหวะหรือว่าในจังหวะสำคัญ ถือว่าจำเป็นมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันยังไม่เหมาะที่จะเป็นหุ่นสำหรับเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่นะครับหุ่นตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้สำหรับผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มาสักพักนึงแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจกลไกการทำงานของหุ่นนะเราเข้าใจ mechanic การเล่นของแต่ละตัวนะอะไรเงี้ยถึงจะสามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่า Pulsar เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า ผู้ชายเนี่ยไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะซึ่งในกรณีที่คุณเล่น squad เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนลำบากนะครับก็คือทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยต้องอาจจะต้องรับ damage มากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องรับ damage นานขึ้นจากการที่เรายิงหุ่นอีกฝั่งไม่ได้นะครับหรือว่ารวมถึงการที่เราไม่สามารถทำลายหุ่นอีกฝั่งได้เนี่ยมันทำให้ เวลาในการเก็บคนหรือว่าเวลาในการฆ่า pilot เนี่ยมันนานขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหุ่นตัวนี้จึงเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ถ้ายิงไม่แม่นหรือว่ากำลังเพิ่งฝึกเล่นเกมนี้เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ โอเค อันนี้ก็เคลียร์เนาะโอเคต่อไปก็ผมตอนนี้นะผมอยู่ rank Pulsar เนี่ยผมอยู่อันดับ3ของเซิร์ฟนะครับก็คิดว่าน่าจะพอ แนะนำ trick การเล่นแล้วก็เทคนิคต่างๆที่ผมใช้ในเกมได้เนี่ยค่อนข้าง ดีกว่าคลิปแรกที่ผม <laughs> ดีกว่าคลิปแรกที่ผมเล่นนะคลิปแรกผมเล่นยังเป็นหอยทากอยู่เลย <laughs> ในคลิปนี้ผมก็ค่อนข้างถือว่าพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังต้องฝึกอีกเยอะนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วคิดว่าสามารถ แชร์ trick ที่ผมเล่นส่วนตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันใน Training Ground นะครับผม ซึ่ง Pulsar เนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นหุ่นหลักที่ผมเล่นเนาะก็ถ้าใครเจอใน map ก็ยิงทักทายได้นะ <laughs> ส่วนมากผมก็เล่นแต่ squad แหละเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเล่นในโซโล่เนี่ยมันต้องการ step ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งคือตัวมันเวลาโดนประชิดเนี่ยมันค่อนข้างรอดยากนะครับ ตัวมันต้องใช้ mana ใช้พลังงานในการทำให้ตัวมันเล่นได้นะครับดังนั้นเนี่ย mana เป็นสิ่งจำเป็นมากครับไอพลังงานเนี่ยพลังงานเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ การที่มันโดนประชิดในโซโล่เนี่ยมันจึงมีโอกาสที่จะรอดค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นก็ยังคงย้ำอยู่ดีว่า Pulsar เนี่ยไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่เหมาะเลยนะ ดังนั้น สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ อดทนรอก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครคิดว่าเราสามารถพัฒนาได้ เราสามารถเรียนรู้จากการเล่นมันได้เนี่ยไม่กลัวที่จะแบบว่าแพ้บ่อยหรือว่าแบบไม่กลัวที่จะแบบว่าเอ้ยกลัวแบบเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยซื้อมาลองได้ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะอยู่ที่ความอยากเล่นของแต่ละคนอันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ว่าแค่แนะนำว่ามันก็เล่นยากสำหรับมือใหม่ใน ระดับหนึ่งเลยนะ อะไรอย่างนี้โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในโมดูลของ Pulsar กันดีกว่า คือ Pulsar เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ 2 สายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหุ่นนะครับสายล่างหุ่นยนต์อย่างนี้นะหรือว่าจะเป็นสายป้อมก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย ที่ผม เล่นมา สักพักแล้วนะเล่นมาระยะหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่าสายที่คนเขาเล่นกัน บ่อยสุดเนี่ยจะเป็นสายป้อมนะครับ คือร่างหุ่นเนี่ยเหมือนกับแค่เอามายืนยิงเอามายืนเคลื่อนที่เฉยนะครับ ให้แบบ skill ป้อมเนี่ยมัน ไอ้ไม่ใช่ดิไอกระสุนป้อมเนี่ยมัน reload เสร็จนะครับอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยโมดูลที่ผมใช้ทั้งหมดในเซตนี้เนี่ยจะเป็นของเซตร่างป้อมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูโมดูลที่ผมใช้ก่อนดีกว่า โมดูลที่ผมใช้เนี่ยโจมตีนะครับผมจะใช้เป็นเพิ่มระยะการยิงของร่างป้อมเนี่ย 30%นะครับเอ้ยไม่ 30ดิ50 ที่สีม่วงนะครับก็คือเวลายิงลงพื้นเนี่ยมันจะมี AOE กว้างขึ้นนะครับเห็นไหมไม่จำเป็นต้องยิงโดนไม่จำเป็นต้องยิงโดนตัวนะครับยิงลงพื้นข้างๆเนี่ยมันก็จะชิ่งไปโดนแล้วนะครับหมายถึงว่า damage ก็จะกระจายไปโดนแล้วก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยตามเก็บคนได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็ ยิงหุ่นโดนได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งด้วยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นโมดูลโจมตีที่ผมใช้นะครับต่อมาครับโมดูลป้องกันครับโมดูลป้องกันเนี่ยอันนี้ผมไม่ fix นะว่าจะใช้โมดูลป้องกันของอะไรนะครับเพราะว่า โมดูลป้องกันที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยก็คือทุกครั้งที่ผมยิงฮิตนะครับก็คือยิงโดนหุ่นเนี่ยผมจะได้ shield มาที่ 40 หน่วยนะครับที่สีม่วงนะที่เลเวล3ซึ่งถามว่า 40 หน่วยมันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าถามว่ามันขึ้นมาบ่อยๆเวลาเราอยู่ไกลๆเราโดนตอดนิดหน่อยเรายิงไปเงี้ยยิงโดนยิงโดนยิงโดน 40 40 40เนี่ยถามว่ามันก็น่ารำคาญกับอีกศัตรูที่แบบจะยิงเราให้ตายในชุดเดียวได้ไหมก็ถือว่าน่ารำคาญระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเก่งขึ้นมาเวอร์ขนาดนั้นครับดังนั้นเนี่ยโมดูลป้องกันเนี่ยใครจะใส่อะไรก็ได้ครับจะใส่เหมือนผมก็ได้ยิง hit ได้ shield หรือว่าจะใส่เป็นทุกครั้งที่เราโดน damage จากศัตรูนะครับเราจะ dash เร็วขึ้น dash ไกลขึ้น 30%เป็นเวลา2วินะครับจะใส่อันไหนก็ได้ครับอันนี้ไม่ fix นะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะใครชอบความเร็วใครชอบพลิ้วๆก็ไปใส่เมื่อโดนยิงแล้ว dash ไวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเราไม่ได้เปลืองตัวขนาดนั้นเรายิงจากระยะไกลได้เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะครับผมก็แนะนำให้ใส่เหมือนของผมใส่นะครับก็คือทุกครั้งที่ยิงโดนศัตรูเนี่ยเราจะได้ shield มา 40 หน่วยนะครับที่สีม่วงนะ โอเคต่อไปเนี่ยมาดู speed นะครับมาดู speed เนี่ย ผมใช้เป็นของ ทุกครั้งที่ reload ของร่างป้อมนะครับ มันจะลด cooldown การ reload ให้นะครับ ที่สีม่วงเนี่ยจะลดที่ 20%นะ แล้วก็ผมไปคำนวณมาให้แล้ว ปกติเนี่ยเวลายิงร่างป้อมเนี่ยมันจะ reload กระสุนอยู่ที่ 1 วินะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่โมดูล speed สีม่วงของอันนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนกระสุนอยู่แค่ที่ 0.7 วินะครับ ก็คือลดลงมา 0.3 วินั่นเอง รวมไปถึงยังลด cooldown ของลูกซองลงด้วยครับอีก 20%นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้ ลูกซองในการยิงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ จะถามว่าใช้บ่อยไหมมันก็ใช้บ่อยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นอะเออไอปืนลูกซองเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลในเกมจริงขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นก็ อันนี้ก็ถือว่าเอามาลด cooldown ของร่างป้อมลง 0.3 วินะสำหรับใครที่จะเล่น speed อันนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ผมบอกแล้วว่ามันเล่นได้สองสายนะครับ คนที่จะเล่นสายหุ่น หรือว่าคนที่ต้องการความพลิ้วเนี่ย สามารถสลับไปใช้ speed ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือทุกครั้งที่คุณยิง secondary weapon นี่ไอ้ไม่ใช่ secondary ไอ้ primary weapon นะครับ ก็คืออาวุธหลักเนี่ย ทุกครั้งที่คุณยิงอาวุธหลักโดนเนี่ย คุณจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น 20%นะครับ เป็นเวลา 2 วินะ ที่โมดูลสีม่วงนะครับ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเคลื่อนที่ปกติดูนะมันจะช้าประมาณนี้ครับ แต่พอผมยิงโดนเนี่ย เห็นไหมผมจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอามาใช้ในการเอาตัวรอดได้ดีระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นก็ใครจะเลือกใช้ไหนก็อยู่ที่คุณชอบแล้ว คุณอยากใช้อะไรคุณคิดว่าคุณถนัดกับความพลิ้วคุณก็ใช้เป็น speed นะครับ ก็คือยิงโดนแล้วบวกมุมเป็น speed แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ฉันใช้ร่างป้อมบ่อยว่ะ ฉันใช้ร่างแบบปืนใหญ่บ่อยอะไรเงี้ย ก็จะใช้เหมือนผมก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อันนี้เอาที่ชอบเลย ส่วน core module ครับ core module ของตู้นี้เนี่ยมันค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นคอ1หรือคอ2เนี่ย damage ที่ได้มามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะต่างกันแค่ option รองนะครับ ก็คือคอ1เนี่ยถ้าคุณเลือกใช้คอ1คุณจะได้ movement speed 10%นะครับ ตอนที่คุณกลับร่างมาจาก ร่างป้อมกลับมาร่างหุ่นนะ คุณจะได้ movement speed 10%นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับ movement 10%ที่ได้มา แล้วก็ถ้าคุณใช้คอ2เนี่ย สิ่งที่คุณได้เป็น option รองก็คือคุณจะยิงลูกซองแรงขึ้นอีก 7%นะครับ ก็คือ คอ1เนี่ย ถ้าใส่คอ1จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือว่าถ้าใส่คอ2เนี่ยจะยิงลูกซองแรงขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้แรงขึ้นเยอะนะ ประมาณหลักหน่วยอะเออประมาณ 7-8 หน่วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่า ไม่ได้เห็นแบบไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าไอ้หลักๆของมันที่มันเล่นคออะไรก็ได้เนี่ยก็คือเอฟเฟกแรกนะครับเอฟเฟกแรกมันเนี่ยของร่างของคอหนึ่งเนี่ยเวลาเปลี่ยนร่างเป็นร่างปืนใหญ่นะครับ มันจะบวก damage 8% 3 นัดแรกที่ยิงนะครับ ก็คือเนี่ยนัดที่ 1 นัดที่ 2 นัดที่ 3 อันเนี้ยบวก damage ขึ้นมา3ไอ้ไม่ใช่เด็บวก damage ขึ้นมา 8%นะครับ 3 นัดแรกที่ยิงออกไป ของร่าง ปืนใหญ่นะ ถามว่าเล่น combo แบบนี้ได้ไหมก็คือยิงไปแล้วกลับร่างแล้วก็สลับมายิงใหม่ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการวิเคราะห์หรือว่าแบบวิจัยดูนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่านะที่แบบว่ายิงนัดนึงแล้วก็เราสลับปุ๊บแล้วเราเปลี่ยนมายิงอีกนัดนึงอย่างเงี้ยมันจะนับเป็น1ครั้งหมายถึงว่าเป็นนัดแรกให้แบบเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอไป test อีกทีนึงแล้วกัน แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเป็น ป้อมเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น 8%นะครับที่คอ1นะแล้วก็ถ้าเปลี่ยนกลับไปร่างหุ่นเราจะได้ speed เคลื่อนที่ 8%เหมือนกัน เอ้ย 10%เดี๋ยวเออ 10%ต่อมาที่ข้อ2เนี่ยเราจะได้ damage นัดต่อไปที่ยิงโดนนะครับผมหมายว่านัดแรก 400 นัดต่อไปก็จะเป็น 500 นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ damage มันห่างกันแค่ 1%นะครับ แต่ว่าอันที่2เนี่ยก็จะได้การยิงลูกซองที่แรงขึ้นอีก 7%ด้วยนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยครับ หยิบคอไหนมาก็ได้ ถ้าคุณเล่นป้อมอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จะใช้คอ1หรือคอ2มัน damage ไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ แต่แบบถ้าแบบเล่น squad แล้วเพื่อนมีแบบหุ่นที่มันต้องใช้คอหนึ่งอะไรเงี้ยพวกอาร์เธอร์อีกาอะไรเงี้ยเราก็ให้คอหนึ่งเพื่อนมาก่อนก็ได้นะครับ เราใช้คอสองได้นะครับ หรือว่าถ้าแบบเนตตี้มีพวกตัวใช้คอสองอ่ะเช่นแบบ ฟามิงโก้อะไรเงี้ยเป็นทรัสอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปก่อนก็ได้ครับ เราไปใช้คอหนึ่งแทนได้ อะไรประมาณนี้เนาะก็ ถือว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะครับในการเลือกใช้คอนะ โมดูลหลักๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่วนของเทคตัวเนี่ยผมจะแปะไว้ที่ปกคลิปนะครับเอ้ยไม่ใช่ปกคลิปดิไอ พื้นหลังคลิปนะครับ ว่าแบบว่าผมใส่ไอเทคอะไรบ้างครับไอ rune อะ rune สีแดงกับสีน้ำเงินอ่ะอันนั้นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ พื้นหลังนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คกันได้ แล้วก็ มาดูในด้านของการเล่นนะครับ ในด้านของ gameplay เนี่ย ผมนะ ส่วนตัวผมที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะไม่เข้าประชิดศัตรูนะครับ ผมจะยืนยิงไกลๆอย่างนี้เลยนะ ก็คือสมมติเจอตรงนู้นเนี่ย ผมก็จะแบบยิงสลับกับ ร่างหุ่นนะครับ สลับกับป้อมครับ ยิงไปงี้ อันนี้จะเป็นขั้นพื้นฐานในการยิงนะครับ ก็คือ เราอยู่ไกลๆอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเล่น step ก็ได้นะครับ มัน ค่อนข้างเปลือง mana นะ เก็บไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการยิงแบบขั้นพื้นฐานที่แบบว่าศัตรูไม่ได้สนใจเรานะครับ ก็คือเราไปเป็นที่ที่ 3 หรือว่าเราไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนแทงให้เราอยู่อะไรเงี้ยเรายิงฟรีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นพื้นที่ต่างระดับ เช่น สมมติว่าผมอยู่เงี้ยแล้วไฟฟ้ามันอยู่นั่นอ่ะเออผมทำเงี้ยมันไม่เห็นใช่ไหมอันนี้อาจจะต้องลอยยิงนะครับ อันนี้ก็ลอยยิงปกติเลยครับ แต่ว่าก็ ถ้าสำหรับใครที่เล่นเป็นแล้วเนี่ยก็ผมก็แนะนำว่าให้ปรับ setting ตรง battle setting เนี่ยจากการกดทีเดียวแล้วมันลอยเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นกดค้างให้มันลอยนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลในการใช้คอม ใช้ท่านะครับ ใช้ combo ต่อไปที่ผมจะสอนนะ ก็ ถือว่า ยากพอสมควรเพราะมันต้องเล่น 3 นิ้วนะครับ แต่ว่าการบินยิงแล้วก็การยิงเสร็จแล้วคืนร่างหุ่นแล้วกลับมาอย่างนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ ไม่ได้ทำเพื่อเท่เล่นๆนะ คือเวลาอีกฝั่งหนึ่งเห็นเราเนี่ยเขาจะเห็นเราเป็นร่างหุ่นแล้วก็ร่างป้อมปืนนะครับ ซึ่งขนาดตัวไม่เท่ากันนะครับทุกคน ขนาดตัวไม่เท่ากันเนี่ยทำให้เขาเล็งยากขึ้นครับ ดังนั้นการบินยิงอย่างนี้เนี่ยแล้วเราสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย มันทำให้ศัตรูเนี่ยยิงโดนเรายากนะครับ โดยเฉพาะพวกหุ่นนัดเดียวนะ เช่นแบบว่าแกเบียลอีกา อะไรพวกนี้นะครับ จะทำให้มีโอกาสโดนเราค่อนข้างยากครับ ตอนที่เราบินยิงกับสลับกันอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นอีกอันนึง แต่ว่าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าบินเยอะครับ หมายถึงว่าอย่าบินในที่โล่งเยอะจนแบบว่ามันลงมาแล้วมันไม่มีอะไรให้หลบอะเวลาเราเล่นตัวเนี้ยพยายามหาที่ขึ้นหรือหาแบบมุมเล่นที่แบบมันไม่จำเป็นต้องเปลือง mana ในการใช้อะ mana ในการยิงอะแบบหาแบบมุมยิงอะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ต้องเปลือง mana นะครับ จะดีกว่ามาก ๆเลย โอเค ต่อมาครับ เป็นการกด skill ที่เอ้ยเป็นการกด dash ที่ค่อนข้าง มันไม่ได้ทำยากหรอก แต่ว่าจะเล็งยิงให้โดนจากหลังจากกดอะมันค่อนข้างต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะใช้อันนี้ในการ จุกหลบ ทั้งตัวของออโรราเองแอนโดปาหอกหมียิงลูกบอล หรือแม้กระทั่งไฟฟอกกดลูก missile มาหานะครับ ก็คือกดกระโดดหนึ่งทีแล้วกด dash นะครับ มันจะพุ่งเหมือนไฟฟอกนะ เราให้เรากดกระโดดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นการเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าอะไร dash หลบอ่ะสมมติว่าไฟฟอกเนี่ยสมมติคนก็ได้ยิงมาเงี้ยผมก็หลบอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบเนี่ยหลบได้นะครับ เมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจยิงลูกซองนะมือไปโดน <laughs> สมมติว่าเขายิงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวผมก็โดดหลบเงี้ย อะไรอย่างงี้นะครับ ฝึกเป็นกระโดดหลบอย่างเดียวก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้องยิงสวนนะ ก็คือถ้าเขายิงมาเงี้ยเราก็กระโดดที่กด dash แล้วกดกระโดดอีกทีนึงครับ มันจะเป็นการเปลี่ยน position ในการยิงของเรานะครับทำให้ เราไม่โดนท่าใหญ่ๆของศัตรูนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าท่าเนี้ยมันค่อนข้างกินพลังงานครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาจะใช้ก็คิดให้ดีก่อนใช้นะครับ ก็คือเอาไว้หลบท่าที่มันใหญ่จริงๆนะ เช่นฮอสติลยิงลูกบอลมา หรือว่าแอนโดปาฮอกหรือว่าหมียิงลูกบอล ไฟฟ็อกหรือว่าแม้กระทั่งตัวของ Pulsar เองเนี่ยยิงไอ้นี่มาเนี่ยแล้วเราคิดว่าเอ้ยเราโดนยิงแน่ๆเนี่ยเราสามารถกด dash หลบได้นะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick การหลบ ที่จำเป็นสำหรับ Pulsar นะครับ ถ้าจะเล่นนะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์ในการหลบหลายๆ skill นะครับ ตัว Pulsar เนี่ยมันไม่ได้เร็วนะครับ ดังนั้นถ้าเราโดน skill ชุดใหญ่ๆ เช่นแบบโดน missile Hurricane เนี่ยคอหนึ่งเนี่ยหรือว่าออโรรายิง beam แบบมีคอสองเนี่ยเรามีโอกาสแตกได้เลยนะครับ เพราะว่าเลือดมันไม่ได้เยอะนะ ดังนั้นก็ฝึกให้ชินครับไอ้ skill เนี่ย อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีการ combo เพิ่มก็คือถ้าเรา dash อย่างนี้ได้เราสามารถยิงสวนได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยความเคยชินนิดนึงนะครับ เช่นแบบสมมติว่าผมยิงกับคนนี้อยู่ใช่ไหมผมยิงมาปุ๊บเอาเขาลงหุ่นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเอาฮอตติวก็ได้สมมติยิงมาเงี้ยผม dash หลบปุ๊บ ยิงสวนได้นะครับ ก็คือตอนกระโดดเนี่ย เราแปลงร่างเป็นร่างปืนใหญ่แล้วก็ยิงสวนได้นะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นที่ bug เกมหรือว่าผมกดปุ่มไม่โดนนะเพราะผมก็ไม่ได้ดูมือตัวเองนะ บางทีเนี่ยถ้าเรา dash แล้วมันกดกระโดดอย่างนี้ไม่ขึ้นอีกรอบนึงเนี่ยมันจะทำให้เราเครื่องตกนะครับหมายถึงว่าทำให้เราร่วงลงมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดังนั้นก็ จะใช้อันนี้ก็พยายามเช็คน้ำมันนิดนึงนะครับว่ามันพอที่จะกดกระโดด2ทีกับ dash 1ทีได้หรือเปล่านะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องดีกว่าก็ฝึกเล่นครับสมมติว่า ยิงไปอยู่เงี้ยศัตรูยิงกระสุนมาแล้วก็ dash หลบแล้วก็ยิง อันนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยมันในเต็มหลอดเนี่ยไอ้ mana เต็มหลอดเนี่ยเราจะใช้ท่านี้ได้2ครั้งนะครับแล้ว mana จะหมดเกือบหมดนะครับก็คือใช้ต่อไม่ได้แหละ ประมาณนี้นะ ผมกดไม่โดนนะเนี่ย <laughs> อันนี้กดไม่โดนนะครับ <coughs> โอเคเอาใหม่ฟึบ กดไม่โดนแล้วเงี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละซึ่งถ้า mana ไม่พอเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับก็คือผมกระโดดไม่ได้รอบนึงความพิวก็จะหายไปสักประมาณ20 เปอร์นะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ส่วนยิงหุ่นก็อันนี้ก็อาศัยความเคยชินนะครับคือผมบอกไม่ได้ว่า เราควรจะยิงจังหวะไหนให้มันโดนครับมันเป็นความเคยชินล้วนๆนะครับในการเล่น Pulsar นะในการกะระยะศัตรูนะดังนั้นก็ต้องเล่นบ่อยๆครับตัวนี้มันค่อนข้างต้องใช้ความชำนาญในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับ โอเคอะไรประมาณเนาะก็ฝึกไว้นะครับ dash ยิงนะครับอันนี้ก็เป็น combo ที่เอาไว้ใช้หลบ skill นะครับก็หมดแล้วครับหลักๆก็มีเท่านี้แหละ ที่เหลือก็อยู่ที่ภูมิประเทศนะครับภูมิประเทศภูมิศาสตร์เพื่อนร่วมทีมหรือว่าลงโซโล่ก็อยู่ที่แผนการเล่นเรานะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะก็ ฝึกไปฝึกกันดูได้นะครับมันคือตัวมันก็เล่นยากแหละแต่พอเล่นเป็นมันเล่นสนุกนะครับตัวนี้ โอเคก็หมดแล้วนะ ไม่มี trick อะไรเหลือแหละมีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็อยู่ที่ step เลยการใช้ลูกซองเนี่ยก็ใช้เวลาจำเป็นครับ เช่นเราโดนล้วง สมมติว่าโดน hostile มาล้วงเนี่ยมันอาจจะไม่พ้นแหละแต่มันก็ถอยห่างออกมาได้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กด พอยิงลูกซองเสร็จเนี่ยสามารถกด dash ให้เราถอยออกมาจากพื้นตรงนั้นได้นะครับเป็นการทิ้งระยะออกมานะเพราะว่า Pulsar เนี่ยไม่ชอบการโดนเข้าประชิดตัวนะครับดังนั้นพยายามอยู่ห่างจากศัตรูไว้ครับอย่าเอาตัวเองเข้าไปอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงครับเลือด2007นี้ <laughs> โดนทีเดียวหน้าแหกเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะก็ ลูกซองเอาไปใช้ยามหนีครับยามแบบเนี่ยประมาณนี้ อะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าเราเล่นจนชำนาญแล้วเราอยากเติม damage เนี่ยก็ทำนี้ก็ได้ครับยิงเสร็จก็ยิงลูกซองไปครับอยู่ไกลๆเรามั่นใจว่าเราไม่โดนลวงแน่ๆการยิงลูกซองไปเติมสัก damage สัก100-200เนี่ยมันก็เห็นผลอยู่นะ อะไรประมาณนั้นครับก็คือแบบยิงอันนี้เสร็จแล้วก็ยิงลูกซองต่อได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการเติม damage ที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะ สำหรับหุ่นที่ DPS มันก็สูงอยู่แล้วว่าเออถ้าสำหรับคนยิงแม่นนะ อะไรประมาณนั้นเนาะก็หมดแล้วครับ ผมก็มาแชร์ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นตัวนี้แบบจนแบบโอ้โหถึงขั้นแบบปรมาจารย์นะ <laughs> ก็แบบพอเล่นเป็นครับ หลังจากคลิปแรกที่ปล่อยไปก็คือแบบเล่นมั่วมากนะคลิปนั้น <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดฉากบวกของ Pulsar นะครับ ที่ผมไปเก็บมาตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยมาลงเป็น montage นะครับ ก็สำหรับใครที่ดู tutorial จบแล้วหรือว่าที่ผมอธิบายจบแล้วก็สามารถไปดู ฉากบวกที่ผมไปเจอมาในอาทิตย์ที่ผมฝึก Pulsar ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปเดียวกันนี่แหละ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใน gameplay ครับผม บ๊ายบาย
Why are you running away? Thought that you wanted to stay. All the words unspoken said that you love me today. So how could you leave for LA?
よし、いい調子だ。
Oh, you left me broken. I'm reading all your letters, it doesn't make it better. You're living in my mind for free. I'm drinking all the liquor, I'm picturing you with her. You're nothing but a memory. You're out of reach, left me in the open. Your love for me, deeper than the ocean. So why did you break me apart? You left me with all of these scars. Ooh, you left me broken. Ooh, you left me broken. Ooh, you left me broken. Why are you letting us go? Thought that you wanted me close. Drunk on this emotion. How can I even go home? With you is all that I've known. Oh, you left me broken. I'm reading all your letters, it doesn't make it better. You're living in my mind for free. I'm drinking all the liquor, I'm picturing you with her. You're nothing but a memory. You're out of reach, left me in the open. Your love for me, deeper than the ocean. So why did you break me apart? You left me with all of these scars. Ooh, you left me broken.
You left me broken. You left me broken.
You tell me, hang tight, it's all just temporary. Don't fight, none of it's in our hands. Lose sight of what isn't necessary. Oh no, we don't know what is coming next. So slow, the days don't pass us by. I go crazy staying here once again, my friend. But I don't even know where we are, and I don't even know where we are going. It seems like it's never too far, but if you wanna go, then just take me where you are. Just take me where you are. Try to stay entertained, watch a movie, read an open book. I even took the time to make a puzzle with you. I'm running out of ideas of the things we can do to get through. But I don't even know where we are, and I don't even know where we are going. It seems like it's never too far, but if you wanna go, then just take me where you are. Just take me where you are. Just take me where you are. But if you wanna go, then just take me where you are. Just take me where you are. But I don't even know where we are, and I don't even know where we are going. It seems like it's never too far, but if you wanna go, then just take me where you are.
お知らせです。
フィールド内に残っている選手がかなり少 なくなってき ました。
First look at me opened up.
大会は間もなく 大詰めを迎 え ます。
I've been trying hard to fight it, can't let go.
見せてあげます。
Is it too much to ask to keep this control?
大丈夫。私も 逃がしません。
I've been on my last nerve, I falter with every pause.
姫も撃破です。あともう一息であなたが優勝ですよ。
Always look forward flight, so I can retreat. It's easier if I just leave. Won't let myself fall. Take me back, won't you try to take me back now to who I was before him?
の選手しか残っていません。
Now I hold back, never wanna check facts.
大会の 後には誰の手に渡るのでしょうか。
Going deep, but I can't swim. Could I be saved by you?
全速前進。
Could I be? Could I be? Could I be saved by you?
いますよ。
Could I be? Could I be slipping through my fingertips? Everything they used to be, but I need to move past it all and never look back.
危 なかったです。こ のを逃がしません。
Maybe I could be, maybe I could be, maybe I could.
当たりました。名にかけて一歩も引きません。
I can't help but rewind rose-colored memories on my mind. Maybe if I focus, there's no way that he cannot notice the absence in my eyes.
逃 がしません。
As I try not to falter with every touch. Did I just say too much? But you're still here though I try not to push you away. You still want me to stay. Could I be saved by you? Could I be? Could I be? Could I be saved by you?
現時点で
Maybe I could be, maybe I could be slipping through my fingertips,
およそ半数の選手 が生き残っているようです。みんな目頑張っていますね。
everything we used to be. But I need to move past that all and never look back. Maybe I could be, maybe I could be, maybe I could.
危なかったです。全速前進。
Maybe I could be, maybe I could be, maybe I could.
動かないでください。私の射撃の。